ปริศนาคำทายชุดสัตว์น้ำ ตัวฉันอยู่ในน้ำ แต่ชื่ออยู่บนฟ้า ส่องแสงระยิบระยับในเวลากลางคืน เฉลย ฉันคือปลาดาวนั่นเอง ฉันชอบงอตัว ดีดทั่วท้องน้ำ เปลือกแข็งไม่บาง ใช้ขาแหวกว่าย เฉลย กุ้งนั่นเองค่ะ ชื่อใช้เขียน ไม่เรียกเป็นปลา มีเนื้อที่หนา หนวดยาวใช้ว่าย เฉลย หมึกนะคะ ชื่อฉันเด็กๆชอบดูทุกเสาร์อาทิตย์ ฉันไม่มีพิษ ผู้คนเรียกปลา เฉลย ปลาการ์ตูนนั่นเองค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ ตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ